กินข้าวเด้อพี่น้อง น้ำจิ้ม กินข้าวกันเด้อจ้าเพื่อนๆ อาหาร โอ้ มีทอดไก่ ทอดหมู ทอดกุนเชียง น้ำจิ้ม ผลไม้ล้างปาก ข้าวสวยฮ้อนๆ ธรรมชาติบ้านฉัน ถ้าบ่ได้ยินเสียงไก่ แปลว่าบ่แม่นบ้าน มาเด้อแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ผลไม้ล้างปาก น้ำโค้ก กินข้าวแล้วก็มีผลไม้ล้างปากเด้อพี่น้อง กินข้าวเสร็จก็มีผลไม้ล้างปาก อืม ทอดกุนเชียง มา มาแซ่บๆ นำกัน